คลิปนี้จะมาสอนการรวมไฟล์ 2 ไฟล์เพื่อให้รันอันเดียว ก็คือสมมติว่าอันเนี้ยเราทำเป็น2แพ็คดูชื่อนะ ชื่อคนละอันกันนะ เห็นปะอันนี้ แต่มันมีแบบนี้ ครั้งแรกอะให้เราทำแบบนี้ก่อน ก็คือให้เราเปิดเข้าไปที่ไฟล์ Steam แบบนี้นะ ให้เราโยนฟังนะ โยนตามเลย สมมติอะไฟล์เนี้ยอยู่ใน Steam อันนี้ก็ต้องอยู่ใน Steam เห็นปะมันจะเป็นแบบนี้อ่ะแล้วก็มาดูที่อันนี้ ทีเนี้ยดูนี้นะ ดูดีๆนะ มันจะมีไฟล์นี้ 3 อัน เนี่ย เห็นไหมไฟล์ meta เราก็เอา meta เนี้ยค่ะ มาโยนเข้าไป แล้วจากนั้นเปิดที่ fx manifest แบบนี้ เราก็เปิดของตัวที่เราจะโยนเข้าไปด้วย อ่ะ เดี๋ยวจะเทียบให้เห็น เนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ ดูนะ ดูตามชื่อไฟล์ก็ได้ ที่เราโยนมามันคือ hub ถูกปะ อันเนี้ยสองอันเนี้ย เนี่ย เราต้องไปเอามาด้วย อันนี้คือ hub เนาะ ในนี้ไม่มี ตามช่องมันเลยค่ะ เนี่ย กดเซฟ แค่นี้แหละ เวลาลูกค้าจะให้เรารวมไฟล์เราก็แค่ส่งโฟลเดอร์เนี้ย โฟลเดอร์เดียว บีบอัดส่งไปให้เขาได้เลย แล้วมันก็จะรวมกันอยู่ที่เดียว แบบนี้ แบบนี้เลย